คุณแอดนะครับถามว่าฝากให้คุณหนุนเขาให้ข้อคิดในวันที่ต้องผ่านเรื่องราวที่ลำบากใจหน่อยค่ะ ในวันที่ลำบากใจเนาะประการที่หนึ่งคือ จงมีศรัทธาในอนาคตของคุณ และจงมีศรัทธาในสัจธรรม คุณว่าวันที่เนลสันแมนเดลาเนี่ยศัตรูจับไปเข้าคุก คุณว่าศัตรูคิดว่าศัตรูชนะไหมชนะนะ คุณคิดว่าถ้าศัตรูคุณอยู่ในคุก 5 ปีแล้วอ่ะอยู่เน่าไปอยู่ในนั้น5ปี แล้วต้องอยู่อีก30 ปีอะคุณว่าคุณชนะไหมโอ้ยฉลองเลยแหละศัตรูคุณอยู่ในคุก 10 ปี 15 ปี 20 ปี คุณลืมมันไปแล้วมั้งคุณลืมไปแล้วว่าคุณชนะเอางี้ดีกว่า 25 ปี คุณไปทำอย่างอื่นคุณมีหลานคุณเลี้ยงหลานแล้วนะครับตอนนั้นอะเนลสันแมนเดลาอยู่ในคุก 27 ปี แล้วออกมาเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของแอฟริกาใต้ แล้วก็ได้รางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ และเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ให้แรงบันดาลใจคนทั่วโลกรวมทั้งผมและเป็นหนังเป็นกลอนเป็นเพลง คนแอฟริกาเรียกเขาว่า Dad นะครับพ่อ ผมเล่าให้ฟังทำไม ผมจะบอกว่าในวันที่ผมเจอเรื่องราวที่ลำบากใจหรือแย่ ผมจะนึกถึงคนพวกนี้ครับ คุณต้องจำไว้ว่าชีวิตอ่ะมันไม่ได้มองกันแค่ตรงนี้นะฮะคุณรู้ไหมชีวิตมันโคตรยิ่งใหญ่อ่ะชีวิตเนี่ยหรือสิ่งที่เป็นสัจธรรมเนี่ยมันโคตรยิ่งใหญ่กว่าอีลมหายใจและเรื่องโง่ๆโง่ๆที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเรื่องโง่ๆหมายถึงไอ้เรื่องที่มันไปไปมามาผ่านไปผ่านมาเรื่องแบบบ้าบอคอแตกที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยมันไม่มีค่ากับมนุษยชาติทั้งมวลในระดับใหญ่เลยนะคุณรู้ไหมคุณรู้แล้วเปล่าว่าไอน์สไตน์ทะเลาะกับใครบ้างตอนเขามีชีวิตอยู่คุณรู้ไหมเขาทะเลาะนะฮะถ้าคุณไปดูประวัติเขาจริงๆเนี่ยเขามีคนนู้นคนนี้มีเรื่องคนนู้นคนนี้คุณลองไปดูไอน์สไตน์ประวัติไปดูหนังซีรีส์เขาก็ได้ที่จอฟฟรีย์รัชแสดงนะครับเป็นซีรีส์โคตรดีเลยนะฮะชื่อ Genius นะครับเป็นซีซั่นแรกชาลส์ดาร์วินเนี่ยก็มีโดนฝั่ง Church หรือฝั่งคริสต์นะสมัยนั้นนะมันเป็นทฤษฎีวิวัฒนาการซึ่งขัดกับไบเบิลสมัยนั้นกาลิเลโอก็มีปัญหากับโบสถ์ตอนนั้นนะครับนู่นนี่บ้าบอกคุณสนใจไหมฮะเรื่องพวกนี้คุณอาจจะอ่านแล้วคุณก็โอเคโอเคผ่านไป คุณจดจำเขาเพราะสิ่งนั้นมา ไม่คุณจดจำเพราะสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่คุณจะผ่านเรื่องราวแย่ๆนะหรือวิธีการที่ผมผ่านเรื่องราวแย่ๆนะผมรู้เลยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือตดจักรวาลแม่งคือ cosmic fart ผมใช้คำนี้ตดจักรวาลคือชีวิตคุณแม่งแค่พริบตาเดียวของเอกภพอะแล้วคุณก็ตายแล้วมันไม่มีอะไรเรื่องใหญ่ในชีวิตผมไม่มีเรื่องใหญ่ครับผมบอกเลยไม่มีเรื่องใหญ่นี่ผมพูดจริงๆแล้วคนรอบตัวผมจะตกใจตรงเรื่องนี้ตลอดเขาจะตกใจมากว่าทำไมผมไม่ค่อยตกใจกับอะไรผมไม่ค่อยรู้สึกว่าอะไรมันมีปัญหาเพราะทุกอย่างผมมันจะมีปัญหาทำไมในเมื่อเรื่องยิ่งใหญ่ทุกเรื่องมันดูเหมือนยิ่งใหญ่แต่มันเป็นแค่ตดจักรวาลเดี๋ยวก็ตายแล้วแล้วคุณจะเอาอะไรคุณรู้ไหมว่าคนที่เคยมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้ที่เป็นญาติผมพ่อแม่ใครที่เคยทะเลาะกันจะเอากันตายหลายคนตายไปแล้วครับ หลายคนเป็นมะเร็งตายบางคนเป็นโรคหัวใจตายบางคนรถชนตายบางคนตายไปหมดแล้วแล้วถามว่าอะไรที่มันเหลืออยู่อ่ะก็เหลือแต่เรากับสิ่งที่เขาทำไว้ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรไว้เลยก็จบก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ถ้าเขาได้ทำไว้คุณก็จะจดจำเขาในฐานะในสิ่งที่เขาทำในแค่สิ่งที่เขาทำนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานะครับทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ทิ้งไว้ให้กับโลกจบคุณว่าแม่พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่แม่เลี้ยงพระพุทธเจ้าได้แล้วออกมาเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะถ้าไม่มีแม่พระพุทธเจ้าก็ไม่มีพระพุทธเจ้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งใหญ่ในแบบของคุณคุณอาจจะเลี้ยงคนคนหนึ่งคุณอาจจะสร้างบริษัทหนึ่งคุณอาจจะทำอะไรของคุณแล้วแต่เขียนหนังสือสักเล่มแต่นั่นแหละคือสิ่งที่คนจะจำคุณและนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่คุณทิ้งไว้กับโลกไม่ใช่เรื่องบ้าบอคอแตกงี่เง่าคนซุบซิบนินทาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณดูสตีฟจ็อบส์อย่างเงี้ยวันที่สตีฟจ็อบส์โดนไล่ออกจากองค์กรที่เขาสร้างขึ้นมาเองอ่ะคุณรู้ใช่ไหมเรื่องนี้สตีฟจ็อบส์เนี่ยสร้างองค์กรแล้วเขาก็โดนบอร์ดโหวตไล่ออกมาคุณคิดว่าคนที่เป็นศัตรูเขาจะหัวเราะไหม <laughs> สตีฟจ็อบส์มึงโดนไล่ออกจากองค์กรที่มึงสร้างสรุปเขากลับมาแล้วก็มานำองค์กรนั้นแล้วไล่ไอ้พวกนั้นออกไปแล้วก็นำองค์กรเขาไปถึงจุดที่เขาต้องการอีกแล้วก็กลายเป็นตำนานทุกวันนี้คุณจำชื่อสตีฟจ็อบส์ได้คุณจำได้ไหมว่าใครบ้างที่เป็นศัตรูเขาคุณจำได้ไหมหรือคุณจำได้ไหมว่าใครบ้างที่ช่วยกันรวมหัวไล่เขาออกจากบริษัทเขาคุณบอกชื่อได้สักคนไหมบอกไม่ได้เพราะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงมันคือสิ่งที่คุณทำไม่ใช่อีพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันเหลือแต่ว่าคุณสร้างอะไรทิ้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกำลังใจที่ทำให้ผมผ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่มีเรื่องใหญ่นะเข้าคุกก็ไปเขียนหนังสือในคุกนะเข้าคุกก็ไปทำสิ่งยิ่งใหญ่ไปเตรียมตัวออกมาจากคุกเมื่อไหร่ก็ฝากงานไว้ให้กับโลกหรือถ้าจะตายเนี่ยถ้าคุณคิดว่าวันที่คุณจะตายแล้วเนี่ยคุณคิดว่าโอ้ชีวิตมันไม่มีอะไรเลยยังไงก็สร้างผลงานทิ้งไว้แล้วคุณจะเป็นเหมือนแวนโกะวินเซนต์แวนโกะเนี่ยนะครับผมเคยไปที่บ้านเขาที่ฝรั่งเศสที่โพฟองส์นะครับแล้วก็ไปที่ที่เขาขังแวนโกะไว้นะครับแล้วก็อยู่ในบ้านที่เขาถูกขังไว้เขาถูกว่าบอกว่าเป็นคนบ้าอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็วาดภาพ Starry Night จากไอ้ห้องที่ผมเข้าไปยืนมองเนี่ยนะแวนโกะเนี่ยสมัยที่เขาอยู่เนี่ยขายภาพได้2ภาพถ้าผมจำไม่ผิดภาพ1ภาพหรือ2ภาพไม่เกินนั้นแล้วก็ขายได้แบบราคาแบบถูกมากแบบ100 กว่าบาทเลยแบบไม่มีคนซื้อนะครับแต่ตอนนี้ภาพแวนโกะเนี่ยเป็นภาพที่เป็นจิตรกรของโลกที่มีภาพเขียนที่แพงที่สุดในโลกบางภาพของแวนโกะเนี่ยเป็นหมื่นล้านบาทแต่มันผ่านมากี่ร้อยปีกว่าภาพเขาจะเป็นตำนานถามว่าแวนโกะรู้เรื่องไหมมันเคยมีหนังซีรีส์เรื่อง Doctor Who ทำโคตรดีเลยเขาไปทำว่าเหมือนเขาพาแวนโกะมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วแวนโกะก็มองไปรอบพิพิธภัณฑ์แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ตาแบบงงแบบเหมือนจะช็อกตายเพราะว่าวันที่เขาตายเขาตายแบบยาจกข้างถนนที่ภาพไม่เขียนไม่ได้ทั้งตลอดชีวิตฆ่าตัวตายด้วยคุณรู้ไหมแวนโกะยิงปืนตัวเองใส่หน้าอกอะปั้งแล้วก็เจ็บแล้วก็นอนแล้วก็ป่วยคือตายโคตรอนาถแล้วคุณรู้ไหมว่าอีกกี่ร้อยปีเขาจะกลายมาเป็นจิตรกรเอกของโลกที่ภาพเขียนแพงที่สุดอะถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยไม่มีทางที่คุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ให้โลกนี้ได้แล้วไม่มีทางที่คุณจะมีความสำเร็จเป็นตำนานลืมมันไปซะแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้แม้วันนี้ไม่มีใครเห็นแต่ถ้าคุณเป็นของจริงวันหนึ่งความยิ่งใหญ่นั้นจะประกาศชื่อคุณแทนคุณไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตายไปแล้วจบ ในวันที่เนลสันแมนเดลาเนี่ยนะครับเขาอยู่ในคุกเนี่ยเขามีกลอนที่เขาคอยอ่านอยู่ตลอดชื่อ Invictus Invictus เป็นภาษาละตินแปลว่าไม่มีวันแพ้ Victus แปลว่าชนะ Invictus คือไม่สามารถถูกชนะได้ก็คือไม่ซึ่งมันเป็นกลอนที่ซึ่งอีกกลอนเนี่ยนะครับมันก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยชายอีกคนนึงนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเขียนกลอนนี้ขึ้นมาตอนที่เขาถูกตัดขาอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็เลยเขียนกลอนนี้เพื่อให้กำลังใจตัวเอง คนที่เขียนเนี่ยนะฮะชื่อว่าวิลเลียมเออร์เนสต์เฮนรี่แล้ววิลเลียมเออร์เนสต์เฮนรี่เนี่ยพอเขาเขียนออกมาปุ๊บเนี่ยมันอีกนานมากครับกว่าที่เนลสันแมนเดลาเนี่ยจะเอากลอนนี้เป็นกลอนหลักเลยนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยผ่านช่วงเวลาในคุก 27 ปีไปได้ It matters not how strait the gate, how charged with punishment the scroll. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. มันไม่สำคัญว่ามันจะมีความลำบากยากเข็ญเจ็บปวดทุกข์ทรมานทรหดไม่สำคัญ ฉันคือนายของชะตาชีวิต และฉันลิขิตจิตวิญญาณของฉันเองนี่คือตอนจบของกลอน Invictus แต่ว่ายังไงก็จะไม่แพ้ ไม่ใช่ว่ายังไงก็จะไม่แพ้คนอื่นนะ ยังไงก็จะไม่แพ้ต่อความอ่อนแอในใจของตัวเอง คุณคิดและเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องศรัทธาในสิ่งนั้น ยึดมั่นมันดังลมหายใจสุดท้ายของคุณ ไปจนวันตายของคุณ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีองค์กรเยอะๆ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแบบมีทีมที่เก่งอะไร อันนี้มันคือใช่ในความสำเร็จ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือคุณนำไปในจิตวิญญาณอะคือจิตวิญญาณคุณคือคุณไม่จำเป็นต้องตามใครอะคุณเชื่อและคุณศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง คุณต้องหานะครับสิ่งหนึ่งที่คุณเชื่อมั่นเจอ แล้วคุณรู้ไหมว่าพอคุณหาเจอ คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขเพราะอะไร เพราะคุณจะรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณจะรู้ว่าคุณใช้ชีวิตทุกวันนี้เพื่ออะไร คนที่ชีวิต ทุกข์ที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนที่เจอความเจ็บปวดในชีวิตมากที่สุด แต่คนที่เจอความเจ็บปวดแล้วหาเป้าหมายของความเจ็บปวดนั้นไม่เจอ หา meaning ไม่เจอ เขาเรียกว่า suffer and meaning เนี่ย pain ที่มากับ meaning เนี่ยไม่ใช่ suffering นะครับ ความเจ็บปวดที่มากับความหมายเนี่ยไม่ใช่ความทุกข์นะครับ อย่างคานธีอย่างเงี้ยนั่งหิวไปดินะครับ แต่เขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันพาเขาไปสู่จุดก็คือคนอินเดียไม่ถูกกดขี่เขาเจ็บแต่เขาไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่พาเขาไปสู่ความสำเร็จ มาลาลาโดนยิงแสกหน้าตุ้มเจ็บไหมเจ็บไม่เขาไม่โดนยิงแสกผมไม่เคยโดนยิงแสกหน้านะแต่ถ้าโดนเจ็บนะครับแต่พอตื่นมานะครับคุณลองไปดู conviction ดูในตาเขาสิดูสิว่าเขาแข็งแกร่งขนาดลองไปเทียบกับคนที่บางทีอาจจะมีเงินแบบ10ล้านพันล้านเงี้ยคุณเคยเห็นไหมเศรษฐีฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างนะครับกินยาเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยไม่แปลกผมเข้าใจเพราะณขณะนั้นนะมันแค่หา conviction ไม่เจอหาไม่เจอว่าฉันจะอยู่เพื่ออะไรและตายเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีMan Search for Meaning Man ที่แปลว่าคนการค้นหาความหมายของคนหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับผมแนะนำให้ทุกคนอ่านวิกเตอร์อีแฟรงก์ก็คือ เขาถูกนาซีเขาเป็นจิตแพทย์เนาะ psychoanalysis เป็นเหมือนนักวิเคราะห์จิตอะไรเงี้ยแล้วเขาถูกนาซีเนี่ยจับไปในค่ายกักกัน แล้วแบบทรมานทุกวันอะคือทรมานแบบที่คนธรรมดาจินตนาการไม่ถึงอะแต่เขารอดแล้วเขารอดมาได้ดีด้วยเขารอดมาอย่างงดงามเลยแหละนะเขารอดได้ยังไงเขาคิดยังไงเขาเจออะไรคุณต้องไปอ่าน แต่ผมสรุปให้อันนึงนี่เสี้ยวนะแบบสัก 1% จากหนังสือ อันนึงที่เขาบอกก็คือว่า เขารอดมาได้เพราะไม่ใช่เขาไม่เจ็บนะแต่เขาเจ็บอย่างมีความหมายเขาบอกว่าเขาจะผ่านความเจ็บนี้ไปให้ได้เพื่อเขาจะเอาความเจ็บนี้ไปรักษาคนอื่นวิกเตอร์อีแฟรงค์เนี่ยเขาไม่ตายเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาเจ็บไปทำไมเขาเจ็บเพื่อจะได้ไปช่วยเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บเหมือนกันตอนเขาออกไปได้เพราะว่ามันจะมีคนน้อยมากที่รอดจากค่ายกักกันนาซีเทียบกับจำนวนคนที่เข้าไปใช่ไหมแต่เขาบอกเขาจะเป็นหนึ่งในคนที่รอดเพราะเขาจะได้เป็นหนึ่งในคนที่เอาความรู้และประสบการณ์เนี้ยไปช่วยคนอื่นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาโดนทรมานจนใจแทบจะแตกสลายกายแทบจะหลุดออกมาอะตอมแทบจะเละเป็นสสารเนี่ยเขาก็บอกว่ากูจะทนให้ได้เพราะกูจะต้องออกไปช่วยคนอื่นด้วยความเจ็บที่กำลังเจออยู่เนี่ยถ้าคุณอยากมีความสุขจากในตาของคุณจริงๆอ่ะเจอความทุกข์ใดก็ไม่ทุกข์เจอความเจ็บใดก็ไม่ทุกข์เจอความวิกฤตใดก็ไม่ทุกข์ไม่ท้อเนี่ยทุกข์ได้เศร้าได้แต่ไม่ท้อไม่ถอยไม่ถอดใจไม่จมดิ่งเนี่ยนะครับมันมีสิ่งเดียวเลยที่จะช่วยคุณได้และช่วยคุณมากที่สุดในชีวิตคือ conviction หรือแปลก็คือความเชื่อมั่นความศรัทธาในภารกิจบางอย่างในชีวิตของคุณว่าคุณต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ no matter what ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อฝากสิ่งนี้ไว้ให้กับโลกแล้วถามว่าคุณจะหา conviction นั้นเจอได้ยังไงผมบอกเลยว่ามันจะอยู่ในความเจ็บปวดที่สุดของคุณครับ conviction ของคุณจะอยู่ในความเจ็บปวดที่สุดของคุณคานธีเจ็บปวดที่สุดคือคนอังกฤษกดขี่คนอินเดีย conviction เขาอยู่ตรงนั้นมาลาลาเจ็บปวดที่สุดคือเด็กผู้หญิงไม่ได้รับการศึกษา conviction เขาอยู่ตรงนั้นมาร์ตินลูเทอร์คิงเนลสันแมนเดลาเจ็บปวดที่สุดคือคนดำถูกกดขี่ conviction เขาอยู่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าความเจ็บปวดที่สุดคือสรรพสัตว์โลกทุกข์ conviction ท่านอยู่ตรงนั้นแล้วคุณจำได้ไหมว่ามีพราหมณ์กี่คนที่ไปด่าพระพุทธเจ้าคุณจำชื่อเขาได้ไหมคุณจำชื่อพราหมณ์ที่ด่าพระพุทธเจ้าได้ไหมคุณจำไม่ได้แต่คุณจำชื่อพระพุทธเจ้าได้นี่อย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าใครจะมาทำอะไรคุณความทุกข์บ้าบอคอแตกจะเข้ามาไม่ทำไอ้ conviction ของคุณหาให้เจอว่าความเจ็บที่สุดของคุณอยู่ตรงไหนและความยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณก็อยู่ตรงนั้นและเปลี่ยนมันมาเป็น conviction ความเชื่อมั่นที่จะพาให้คุณก้าวข้ามผ่านทุกวิกฤตของชีวิตไปเขาบอกว่าเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์อยู่สมมติ3แบบหลักๆคนที่อยู่ในร่มจะไม่รู้สึกอะไรก็คือพระอาทิตย์ขึ้นตกมันก็ไม่เกี่ยวอ่ะคุณดูหนังอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ในโรงหนังอ่ะมันไม่รู้เรื่องนะครับคนที่กำลังตากผ้าจะดีใจคนที่ตากผ้าโอ้พระอาทิตย์มาแล้วเว้ยแบบเดี๋ยวผ้าแห้งแล้วโอเคคนที่ทำนาอยู่กลางแดดเซ็งโอ้ยร้อนนะครับแบบไถนาอยู่โอ้ยแบบพระอาทิตย์ออกมาบ้าบอดาดาดานะครับพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงทำหน้าที่ของมันนะครับคือลงทุกวันพระอาทิตย์นี่คุณว่ายิ่งใหญ่ไหมไม่มีพระอาทิตย์นี่ไม่มีชีวิตใดทั้งบนโลกอยู่ได้ไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยคือให้ทุกอย่างและยิ่งใหญ่มากแต่ก็ยังมีคนไม่สนใจชื่นชมด่าอยู่ดีคุณยิ่งใหญ่เท่าพระอาทิตย์ไหมแล้วเวลาคุณทำงานเนี่ยคุณออกไปฉายแสงของคุณเนี่ยคุณก็จะโดน3แบบคนที่เขาไม่ได้รับผลกระทบไม่เกี่ยวคุณก็จะทำบ้าอะไรไม่รู้ช่างหัวมึง <laughs> อยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่เกี่ยวกับฉันนะครับหนึ่งคุณจะเจอแบบนั้นสองคือคนที่เขารอคุณอยู่คนที่เขาได้ประโยชน์จากคุณโอ้ God come on man โอ้ thank you thank you ขอบคุณมากสนับสนุนเต็มที่รักเพราะคุณให้ประโยชน์กับเขาพอดีเขาตากผ้าอยู่มันจะมีคนที่ทำนาอยู่กลางแดดโดนด่านะครับเกลียดมึงนะครับ <laughs> ออกมาทำไมไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่คุณทำให้เขาเกลียดอะแต่ถามว่าคุณไม่ได้ทำให้เขาเกลียดหรือรักหรือให้เขาไม่คุณไม่ได้ทำเลยคุณเพียงทำหน้าที่ของคุณหน้าที่คุณคือฉายแสงทุกวันฉายแสงไปให้ประโยชน์ไปทำหน้าที่ไปยิ่งใหญ่ไปยังไงก็เจอ3ประเภทอยู่ดีวิธีไม่เจอคือไม่ต้องขึ้นไม่ต้องทำไม่ต้องเป็นพระอาทิตย์เหมือนจะไม่โดนแต่ก็โดน <laughs> คุณก็จะโดนว่าทำไมมึงไม่ทำอะไรเลยทำไมไม่ขึ้นอยู่ได้ทำไมพระอาทิตย์ไม่ฉายแสงพระอาทิตย์ไม่ฉายแสงคนด่าเอ้ยทำไมไม่ทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็โดนด่าโดนด่าแต่ทำหน้าที่ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วโดนด่าเพราะอย่างน้อย คุณก็ได้ทำให้คนที่ตากผ้าเขาได้รับประโยชน์จากคุณชีวิตทุกชีวิตอย่างน้อยก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะคุณใครจะไม่เห็นค่าของพระอาทิตย์อย่างน้อยทุกชีวิตก็มีได้เพราะมีคุณคุณรู้สิ่งนั้นแล้วคุณก็ทำไปแล้วทำให้โลกนี้มันดีขึ้นฉายแสงให้มันมีประโยชน์ขึ้นให้ชีวิตได้เติบโตมากขึ้นแล้วใครจะด่าได้ประโยชน์อะไรช่างหัวเขาจึงเป็นคำกลอนสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้มหาสุตตะโสมชาดกซึ่งเป็นหนึ่งในของพระไตรปิฎกเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตและเมื่อเล็งเห็นประโยชน์สูงสุด พึงสละทั้งทรัพย์ทั้งอวัยวะและชีวิต แม้แต่ชีวิต เพื่อรักษาคุณธรรมเอาไว้